ฮัลโหลวันนี้แม่ผมจะมากินขขนมจีนน้ำยากะทินะครับ กินอ่าในสวนนะครับ ตอนนี้แสงแดดจ้ามากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวแม่ผมจะมากินเลยนะครับ เขาใส่ถุงมาให้เลยนะครับ ถุงเป็นน้ำยากะทินะครับ แล้วใส่เข้าไป แล้วก็ กินเลย อร่อยมากเลยครับ ซึ่งเอ่อน้ำยากะทิมันจะเป็นแบบรสชาติแบบเอ้ยไม่ใช่ดิเอ่อมันจะเป็นแบบสีแบบขุ่นๆหน่อยนะครับ แบบมันจะ มันจะขุ่นกว่าน้ำน้ำยาป่านะครับ ซึ่งผมกินน้ำยากะทิไม่เป็นนะครับ ผมกิน ผมกินแต่น้ำยาป่านะครับ Goodbye.